สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟัง วันนี้เราจะต้องมาคุยกันในเรื่องใหญ่ของคนไทยครับ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานับตั้งแต่เกิดวิกฤตจากไวรัสโควิด สิบเก้า ขณะที่ทุกคนกำลังเจอวิกฤตอยู่ มันก็เหมือนกับว่ามีพระเจ้าเนี่ยกำลังจะยื่นมือเข้ามาช่วย ผู้คน ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบาก แต่ถ้าหากเกิดการคอร์รัปชันขึ้นเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นมาบ่อยครั้งในประเทศไทยครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่สมัยเงินผัน โครงการเงินกู้มิยาซาวะ โครงการเอื้ออาทร โครงการไทยเข้มแข็ง หรือแม้แต่กระทั่งโครงการประชารัฐในรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ล้วนที่เกิดการคอร์รัปชันทั้งนั้น ถ้ายังเป็นอย่างนี้อีก มือพระเจ้าที่ยื่นมาเนี่ยก็จะหดกลับไป สิ่งที่คนไทยควรจะได้รับการช่วยเหลือรับการเยียวยา มันก็จะไม่เกิดขึ้น แล้วเราจะยอมปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นหรือ เราอย่าไปเชื่อนะครับ ถ้าใครจะบอกว่าเอ้ยเงินครั้งนี้เนี่ยมันเป็นช่วงวิกฤตของประเทศมีความจำเป็นมาก รับรองว่าทุกอย่างจะโปร่งใสไม่มีการโกงแน่ ไม่จริงหรอกครับ ในประเทศไทยเนี่ยแม้แต่เรื่องที่มีระบบดีเหลือเกิน ใช้ไอทีมากเหลือเกิน เราคิดว่ามันต้องโกงไม่ได้ เขาก็ยังโกงกัน ตัวอย่างชัดเจนที่สุดเลยก็คือ การโกงแวตไงครับ ในช่วงที่ผ่านมามีธุรกิจมีข้าราชการจำนวนมาก โกงเงินภาษีมูลค่าเพิ่ม อดีตอธิบดีกรมสรรพากรเองยังเป็นผู้โกงภาษีมูลค่าเพิ่มไปถึง สี่พัน ล้านบาท ในช่วงที่เรากำลังวิกฤตมากๆเลย โลกกำลังระบาด โอ้โห คนจะเป็นจะตายอยู่แล้ว ปรากฏว่าปปช.จับข้อมูลเฉพาะเดือนเมษาพฤษภาแค่สองเดือนเท่านั้นเอง พบว่ามีการโกงงบโควิดอย่างเดียวนะครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คดี ในการที่เราจะป้องกันไม่ให้เงิน ที่มีค่าก้อนนี้มันรั่วไหลไปได้โดยบรรดาคนโกงชาติทั้งหลายแหล่ วันนี้เรามีแขกรับเชิญคนสำคัญครับ ที่จะมาพูดคุยให้เราฟังว่าเราควรจะมีแนวทางยังไง หรือมีเครื่องไม้เครื่องมือยังไง ในการป้องกันไม่ให้เงินก้อนนี้รั่วไหล หรือเป็นเครื่องมือที่ให้ประชาชนรู้ว่าเขาจะมีสิทธิ์มีผลประโยชน์ได้รับอะไรบ้างนะครับ แขกรับเชิญของเราวันนี้คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ต่อพัฒน์ยมนาค วันนี้นั่งอยู่กับผมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณอาจารย์ที่มาพูดคุยกับเราวันนี้นะครับ อาจารย์คิดยังไงเกี่ยวกับเงิน สี่แสนล้านบาทก้อนนี้นะครับ เราควรจะทำกับมันยังไงดี เพื่อ ให้เกิดประโยชน์กับคนไทยได้เต็มที่
ครับก็อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้เลยนะฮะเงินสี่แสนล้านเนี่ยเป็นงบประมาณสำคัญมากที่จะช่วยให้คนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากอยู่ในขณะนี้จากวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับจะให้ช่วยรอดพ้นจากอันตรายต่างๆในช่วงนี้ไปได้เพราะฉะนั้นจะช่วยให้รอดพ้นไปได้อย่างไรงบต่างๆต้องใช้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และสิ่งหนึ่งที่จะช่วยทำให้ใช้งบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยก็คือการต้องไม่มีการรั่วไหลอาจารย์ครับต้องไม่มีการโกงเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่มีหน้าที่ตรวจสอบการโกงการคอร์รัปชันเนี่ยก็มีหน้าที่อยู่แล้วแต่เงินงบประมาณที่บอกมาเนี่ยมันมันมหาศาลมากเลยนะฮะอาจารย์ครับเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรให้จับตรวจสอบดูแลงบประมาณเหล่านี้ได้เนี่ย คงอาศัยเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบดูแลอย่างเดียวไม่พอ ต้องให้ประชาชนทุกคนเข้าร่วมช่วยดูแลด้วย ที่คำถามก็คือตอนนี้เรามีเหมือนประชาชนจำนวนมากที่ตื่นตัวขึ้นมาแล้วตื่นรู้สู้โกงที่องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันใช้นะ Active Citizen จำนวนมากที่พร้อมจะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหานี้คำถามคือเราจะเพิ่มศักยภาพให้ประชาชนช่วยในการตรวจสอบงบประมาณให้รั่วไหลน้อยที่สุดได้อย่างไรนะครับจึงเป็นที่มาของ ACT เอ ไอ แล้วก็การตรวจสอบงบโควิดด้วย ACT เอ ไอ ที่องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันได้พัฒนาขึ้นมาในช่วงปีที่ผ่านมาครับอาจารย์
ในการนำนำเทคโนโลยี เอ ไอ มาใช้ในการเปิดเผยข้อมูลการใช้งบประมาณของภาครัฐเนี่ยนะครับ จากอาจารย์พูดถึงว่าเรามี ACT เอ ไอ อยู่แล้วนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยทราบว่ามีการพัฒนาฟีเจอร์ ที่เรียกว่า จับโกงงบโควิดด้วย ACT เอ ไอ
ครับ
อาจารย์ช่วยขยายรายละเอียดตรงนี้ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ทราบหน่อยครับ
ครับก็อย่างที่เราได้ทราบกันว่างบประมาณตัวส่วนเนี้ยต้องผ่านการพิจารณาเห็นชอบโดยสภาพัฒน์มาก่อนใช่ไหมครับถึงจะเข้าไปสู่ครม.แล้วก็การเกิดการจัดซื้อจัดจ้างได้ ก็เป็นข้อดีที่ทางสภาพัฒน์ก็เปิดเผยข้อมูลจำนวนหนึ่งออกมาแล้วกับโครงการที่ได้ผ่านการเข้าไปรับความเห็นต่างๆเหล่านี้ เราก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าข้อมูลมันมีเราน่าจะเอาข้อมูลเนี้ยมาเสริมสร้างศักยภาพให้ประชาชนที่จะช่วยกันจับโกงนะครับโดยการเอาข้อมูลมาเปิดเผยให้โปร่งใสที่สุดให้เข้าถึงประชาชนได้มากที่สุดนะครับแล้วที่สำคัญก็ต้องมีตัวช่วยด้วยว่าโครงการประเภทไหนมีความเสี่ยงต่อการทุจริตสูงหรือต่ำซึ่งเครื่องมือต่างๆเหล่านี้วิธีการตรวจสอบว่ามันมีความเสี่ยงสูงหรือต่ำเนี่ยก็มีการประเมินโดยหน่วยงานที่ทำการตรวจสอบอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะครับคราวนี้คำถามก็คือแล้วมันจะไปช่วยยังไงนะ
มันทำอะไรได้บ้าง
ครับ
ครับ
มันทำอะไรได้บ้างอันแรกก็คือมันเปิดเผยข้อมูล ตั้งแต่เริ่มต้นว่างบประมาณนี้จะถูกไปใช้ประโยชน์อย่างไรนะใครจะได้ประโยชน์บ้าง ขอในหน่วยงานไหนมันไปลงที่ไหน นะครับอย่างที่สองเลยเนี่ย มันจะสามารถช่วยให้เราได้ตรวจสอบได้ว่ามันไปกระจุกอยู่ที่ไหนหรือเปล่า นะถ้าเกิดมันไปกระจุกอยู่ที่ไหนเป็นพิเศษนี่เราน่าจะเริ่มสงสัยได้เอ๊ะมันมีมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ และที่สำคัญที่บอกว่าติดอาวุธให้คนเพราะว่างบประมาณมันเยอะมากเลยฮะอาจารย์แล้วโครงการจำนวนก็เยอะมากด้วยเช่นกันถ้าบอกว่าเอาประชาชนทุกคนช่วยไปตรวจสอบกันนะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปตรวจสอบที่ไหนก่อนโครงการไหนที่เราจะมีศักยภาพไปร่วมตรวจสอบได้เพราะฉะนั้นมันจะมีฟีเจอร์ที่จะช่วยให้คนทุกคนสามารถเข้าไปตรวจสอบงบประมาณที่ตัวเองสนใจได้อาจจะขึ้นอยู่กับสมมุติอาจารย์เป็น นักวิชาการอาจารย์อาจจะอยากไปดูโครงการที่เกี่ยวข้องกับภาคที่เกี่ยวข้องกับที่อาจารย์สนใจหรือเปล่าหรือบอกว่าบ้านผมอยู่กรุงเทพผมอาจจะสนใจโครงการที่มีการพัฒนาอยู่ในกรุงเทพมหานครหรือเปล่าสมมุติบางคนบอกอยู่ต่างจังหวัดก็ไปสนใจในบริเวณนั้นโควิด เอ ไอ เนี่ยก็จะช่วย ให้กับประชาชนทุกคนสามารถตรวจสอบในสิ่งที่ตัวเองสนใจได้ด้วย นะครับ
อาจารย์ครับและไอ้ฟีเจอร์ในส่วนที่เกี่ยวกับงบโควิดเนี่ย
ครับ
ประชาชนจะได้อะไร
ประชาชนได้รู้ครับอาจารย์สำคัญเลย คือถ้าเกิดว่าจะอยากจะจับโกงนะฮะอาจารย์จะต้านโกงให้ได้เนี่ยแล้วไม่รู้ก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยเนี่ยปัญหาใหญ่เลย นะครับเพราะว่าเราจะไปบอกว่าคนนี้โกงหรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องมีหลักฐานข้อมูลใช่ไหมครับอาจารย์ถ้าจะฟันไปว่าใครเนี่ยเราจะฟันใครเนี่ยเราก็ต้องรู้ชัดเจนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆเหล่านี้แต่เดิมเนี่ยประชาชนไม่ค่อยได้รับรู้รับทราบนะอาจารย์ ดังนั้นหน้าที่ของโควิด เอ ไอ หรือ แอค เอ ไอ ที่ไปจับโควิดเนี่ยนะฮะเราจะต้องเอาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณทั้งหมดเนี่ยมาตีแผ่ให้เห็นให้หมดนะอาจารย์ แล้วให้ประชาชนได้เห็นว่างบมันไปกองอยู่ตรงไหนหรือเปล่า มันไปกระจุกอยู่ที่กลุ่มคนใดคนหนึ่งหรือเปล่า และที่สำคัญแต่ละโครงการที่มีการประเมินกันแล้วว่ามันมีความเสี่ยงต่อการทุจริตมากหรือน้อยเนี่ย มีโครงการไหนบ้าง แต่กระนั้นก็ตามโครงการที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณ สี่แสนล้านนี่มันเยอะมากมันหลายร้อยโครงการอาจารย์ครับในช่วงต้นเท่านั้นนะฮะออกมาเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรให้ประชาชนไม่ต้องรู้สึกโอ้โหไปตรวจสอบข้อมูลเต็มไปหมดเลย มันจะต้องมีกระบวนการหนึ่งใน โควิด เอ ไอ เนี่ยที่ไปช่วยกลั่นกรองตามความสนใจของประชาชนแต่ละคน ตามความถนัดและความเชี่ยวชาญของประชาชนแต่ละคนด้วยอาจารย์เป็นนักวิชาการอีกคนนึงเป็นวิศวกร ก็อาจจะสนใจข้อมูลคนละประเภทโครงการคนละประเภทกัน แอปเนี้ย เว็บเนี้ยจะไปช่วยให้ คนแต่ละคนเห็นข้อมูลที่สนใจแล้วไปช่วยตรวจสอบในรายละเอียดได้ด้วย
อาจารย์กำลังบอกว่าประชาชนเนี่ยที่อยู่ในอำเภอในหมู่บ้านจังหวัดต่างๆเนี่ย เขาจะสามารถดูได้และก็รู้ว่า เขาจะได้ประโยชน์อะไรบ้างจากงบก้อนนี้
เรียกว่ามีแผนที่ให้เลยครับอาจารย์
เป็นยังไงครับ
เป็นแผนที่ประเทศไทยแล้วดูได้ว่าโครงการไหนเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนในส่วน ในในประเทศของเราอาจจะมีบ้านเรามีโครงการมาเกิดขึ้นข้างๆเราได้เลยใช่ไหมครับ
คือรู้เลยว่าในหมู่บ้านเราจะมีงบอะไรมาลงบ้าง
ใช่
และถ้าผมประกอบอาชีพเช่นผมผมทำอาชีพเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ครับ
ผมอยากรู้โดยรวมๆว่า อาชีพเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในในในจังหวัดของผมหรือในจังหวัดใกล้เคียงของผมเนี่ยมีอะไรเกี่ยวข้องอยู่บ้าง อย่างนี้ดูดูได้
ดูได้ด้วยครับอาจารย์ และที่สำคัญเวลาเราไปติดตามแค่ข่าวเฉยๆนี่เราก็จะเห็นว่าโอ้มีโครงการแบบนู้นแบบนี้ แล้วก็ในภาพรวมในภาพกว้างๆเป็นแบบนี้ แต่เราไม่รู้เลยว่าในรายละเอียดจริงๆแล้วว่ามันแบ่งงบประมาณเป็นยังไงนะเราอยู่สนใจเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยแต่มันไปลงในภูมิภาคบางภูมิภาคที่ที่จริงคนไม่เที่ยวอยู่แล้วหรือเปล่า มันควรจะไปลงบางพื้นที่มากหรือเปล่าทำให้ประชาชนที่เป็นเจ้าของเงินภาษีอากรเนี่ยได้รู้สึกว่าตัวเองสามารถไปตรวจสอบดูแลเงินของตัวเองได้จริงๆครับอาจารย์
เครื่องมือที่ว่าเนี่ย มั่นใจว่าจะจับโกงได้แค่ไหน และลำพังไอ้ระบบ ไอ ที ที่เป็น เอ ไอ เนี่ยที่แสนชาญฉลาดเนี่ยมันจะจับได้จริงหรือเปล่า มันต้องมีอะไรมาเสริมอีก
สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือเครื่องมือมันก็เป็นแค่เครื่องมือครับอาจารย์ มันอาจจะบอกได้ว่าตรงนี้มีความเสี่ยงทุจริต ตรงนี้มีความเสี่ยงมาก ตรงนี้มีความเสี่ยงน้อย สำคัญที่สุดคือประชาชนครับ ประชาชนที่ต้องร่วมกันเข้าไปตรวจสอบ ถ้ามีเครื่องมือที่ดีแค่ไหน แต่ไม่มีคนใช้นะฮะ ก็จับโกงไม่ได้ครับอาจารย์ วันนี้สำคัญมากเลยก็คือเรามีเครื่องมือมีอาวุธหนักแล้ว
ครับ
ขอให้ช่วยนำไปใช้ ช่วยนำไปตรวจสอบ ถ้ามีคนใช้กับเครื่องมือที่ฉลาด เราจับโกงได้แน่ๆครับอาจารย์
ครับ ที่อาจารย์พูดเนี่ยแปลว่าถ้าประชาชนสามารถใช้ได้ง่ายๆ สื่อมวลชนทุกคนสามารถเข้าไปใช้ได้ไหมครับ
ได้แน่นอนครับ ทุกคนในประเทศต้องใช้ได้และใช้ง่าย เพราะว่าถ้ามีโอ้เครื่องมือที่มันยากมากไปดูข้อมูลเป็นโอ้เป็นหมื่นเป็นพันเป็นล้านชุดข้อมูล แล้วไม่ช่วยให้คนเอาไปใช้ไปตรวจสอบได้ง่ายเนี่ยมันก็ไม่มีค่าอะไร เราอาจจะไปดูแค่ผ่านๆแล้วก็เลยไป เพราะฉะนั้นมันต้องแก้ไขปัญหาและจับโกงได้แค่ปลายนิ้วครับอาจารย์
น่าสนใจตรงที่ว่าวันนี้เนี่ยประชาชนทุกคนสามารถมาเป็นนักสืบไซเบอร์ได้ ประชาชนทุกคนสามารถมามีส่วนร่วมในการจับคนโกงได้ ง่ายๆด้วยปลายนิ้วอาศัยโทรศัพท์และก็ iPad ที่ตัวเองมีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เรื่องสำคัญเกี่ยวกับเงิน สี่แสนล้านบาทที่เป็นผลประโยชน์ของพวกเราของคนไทยด้วยกันเองอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเรารอ รอว่าให้มีคนโกงแล้วให้ปปช.หรือสตง.ไปไล่ตรวจสอบไปไล่จับ ถ้าเรารออย่างนั้นเนี่ยมันจะสายไปครับ เพราะว่าเงินมันจะสูญไปแล้ว แทนที่จะเอามาเกิดประโยชน์กับพวกเราคนไทย เราจะต้องรอไปอีก ห้า ปี สิบ ปีกว่าปปช.จะดำเนินคดีเสร็จกว่าจะขึ้นศาลเอาคนโกงไปลงโทษได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นความสำคัญ เมื่อเราเห็นแล้วว่าเงินก้อนนี้มันกำลังจะถูกเอามาใช้เพื่อคนไทยทุกๆคนนะครับ เราทุกคน ไม่ว่าจะอยู่อำเภอไหนจังหวัดไหนสามารถดูได้ว่าเราจะได้อะไรบ้างจากเงินก้อนนี้ พี่น้องของเราชุมชนของเราคนที่ประกอบอาชีพเดียวกับเราใครจะได้อะไรบ้าง ในขณะเดียวกันด้วยเครื่องมือ ACT เอ ไอ ที่ท่านอาจารย์ต่อพัฒน์ว่าเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราคนไทยทุกๆคนเนี่ยเป็นนักสืบไซเบอร์ได้ง่าย เราจะมาช่วยกันจับคนโกงได้ง่าย ก็คือว่าเราสามารถที่จะสืบค้นข้อมูลไปทำให้รู้ว่า เอ๊ะ ไอ้เงิน สี่แสนล้านบาทที่ออกมาเนี่ย มันเยียวยาจริงไหม มันทั่วถึงจริงไหม มันถูกใช้อย่างยุติธรรมจริงหรือเปล่า มันมีใครมีผลประโยชน์ทับซ้อน ผู้มีอิทธิพลคนไหน เอาเงินไปใช้เป็นประโยชน์กับพวกพ้องหรือเปล่า ซึ่งนั่นแปลว่ามีการคดโกงชาติบ้านเมืองเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้เราสามารถใช้เครื่องมือให้เป็นประโยชน์ได้เต็มที่ ตั้งคำถามไปบน ACT เอ ไอ ว่า ทำไมจึงเป็นอย่างนี้ ทำไมจึงไม่ยุติธรรม ทำไมจึงไม่เท่าเทียม ทำไมจึงมีข้อสงสัยอย่างนี้ แล้วหน่วยงานที่เป็นเจ้าของงบประมาณ เขาจะต้องมาตอบเรา ถ้าไม่ตอบหรือตอบไม่ได้ เราสามารถใช้เครื่องมือตัวนี้ร้องเรียนโดยตรงไปยังศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ แน่นอนว่าเป็นหน้าที่ของสำนักงานปปช ปปท หรือสตง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องเข้ามาให้คำตอบมาดำเนินการโดยเร็ว ด้วยวิธีนี้ เงินจึงจะไม่รั่วไหล ทุกท่านครับ ในวันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกๆคนที่จะต้องมาปกป้องผลประโยชน์ของเราด้วยกันเอง มาใช้ เครื่องมือที่เรียกว่าจับโกงงบโควิดด้วย ACT เอ ไอ เราคนไทยทุกคนจับโกงโคตรง่ายด้วยปลายนิ้วครับ
ทุกคนสามารถติดตามดูและฟังย้อนหลังได้ ไม่ว่าจะเป็นจากทาง YouTube Podcast Podbean และ SoundCloud โดยพิมพ์ชื่อรายการ ACT Now และใน Twitter และเว็บไซต์ขององค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยครับ